สวัสดีค่ะคุณยาย
ยายไปวัดกับหนูไหม
หลานสาวชวนไปวัดคุณยายไปไหม
ไปเถอะ
แต่งตัวสวยแล้วนะคะคุณยาย
ยายไปวัดเหรอ
จ้า วัดจันทร์
อยากไปเจอคุณยาย
หนูก็โทรสิ หนูโทรสิ เออ โทรสิ คุณยายไปวัดไหม หนูไปวัดนะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สิไปวัด วันนี้วันพระจ้ะ สิไปวัด ไปวัดทำบุญก่อน ยามมีโอกาสและเวลาเนาะ วันนี้วันพระ ยามมีเวลาพี่น้อง มีโอกาสว่างๆก็ไป เอ้า ก็ถูกหนูก็เดี๋ยวเพิ่งนี่
หนูลาไปหาคุณยาย
คุณยายไม่รับเหรอ สิไปวัดจ้ะพี่น้อง ลมเย็นเย็นมื้อนี้ ฟ้าปลอดโปร่ง <laughs> สิไปวัด แต่งของไปวัดแล้ว สิไปวัดจันทร์พุ้นละ วัดหม่องเคยไปพุ้นละ ป๋านิดวางไหนน้อ ป๋านิดไปวัดบ่น้อ ป๋านิดไปวัดบ่น้อ น้องสาวคนนี้สิไปวัดเด้อ ทำบุญเด้อ คันบ่ไปก็สิเอาบุญมาฝากเด้อจ้า เท่านี้ละจ้า สวัสดีค่ะ